ห้าบาทหลังวัดครับเพื่อนแบงค์ห้าบาทนะครับ หลังวัดนะครับ เอาแบบที่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อืม เสียดายจังใส่ซองไว้หมดแล้วอ๋อว่าจะแบบไม่ให้เห็นอ่ะเดี๋ยวดึงมาจากนี้สักซองหนึ่งนะครับเพื่อนๆแบงค์ห้าบาทหลังวัดจะเป็นแบงค์ที่ตามหากันมากนะครับ แล้วก็กว่าจะได้มานะครับ สังเกตนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เส้นไมโครฟิล์มสีดำๆอ่านี่ เส้นไมโครฟิล์มอยู่ตรงนี้นะครับ สีดำๆนะครับ แล้วก็ลายน้ำเห็นลายน้ำนะครับแวบๆแวบๆแล้วนะครับ อ่าเนื้อกระดาษนะครับนี่เลย ใหม่กริบขนาดนี้นะครับ ใบละนะครับอ่าสามร้อยบาทครับเพื่อนใบละสามร้อยบาทนะครับ สวยใหม่นะครับ มีอยู่ประมาณนะครับ ขออนุญาตเดานะครับ เพราะมันเป็นกำแบบเนี้ยพอเป็นกำแบบนี้ติก็ขออนุญาตเดาว่ามีประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบใบเห็นจะได้นะครับ ไม่เรียงเลขนะครับ เพื่อนๆไม่เรียงเลขนะครับ สภาพกิ๊กๆเลยนะครับ ไม่เรียงเลขนะครับ ส่วนแบงค์ที่ว่าเป็นเรียงเลขนะครับ เพื่อนๆปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หมดแล้วนะครับ สามหมื่นห้าพัน นะครับ แต่นี้ก็คือ สามหมื่นห้าพัน ก็คือตกใบละสามร้อยห้าสิบนะครับ แต่นี่นะครับใบละนะครับสามร้อยบาทนะครับ คุ้มมากๆนะครับเพื่อนๆ ส่วนถ้าเป็นแหนบต้องรอแล้วนะครับ